สวัสดีครับ สวัสดี น้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นี่ เหยื่อผม วันนี้มาลองเหยื่อใหม่ครับผม ดูหมายครับ อืมเป็นไง หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน มาครับ วันนี้มาลอง เหยื่อ เทสเหยื่อ ไม้แรกครับ ไม้แรกครับเมื่อกี้ ไม้แรกเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม้เดียวเลย โดน เรียบร้อยเอาจนได้ เอาจนได้ครับ เต็มคำ ไอ้ป๊อก <laughs> โอ้บอกปอกหน่อยมั้ง ตัวเล็กนิดเดียว โอ้ย ดูดิ ตัวนี้แค่นี้ยังโดนอ่ะ คลิปเปอร์ <laughs> โดน ลอก shimano ครับเหยื่อของ อะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ดูครับ สั่งมาจาก Shopee ครับ วันนี้มา test เหยื่อครับ นี่ครับ แวนไทยแลนด์ฟิชชิ่งคลับ นี่ครับ สั่งมาสามสี มา test เหยื่อครับ นี่แวนไทยแลนด์ฟิชชิ่งครับ เอาเรื่อง